อยากให้เขาเสียดาย อย่าทำสิ่งนี้เด็ดขาด นั่นก็คือ อย่าดราม่าวิ่งตามทักทวงหาคำตอบว่าฉันผิดอะไร ฉันด้อยค่าตรงไหน เพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นคนที่ไม่มีพลัง มันจะทำให้เราเป็นคนไม่มีเสน่ห์ เขาจะรู้สึกว่าดีแล้วที่ทิ้งไป คุณจะต้องหยุดส่งข้อความยาวๆ หยุดถามเรื่องของผู้หญิงคนใหม่ของเขา คุณจะต้องหยุดทุกอย่าง คุณจะต้องเงียบอย่างสง่างามก็คือ หยุดส่งข้อความ หยุดถามหาคนใหม่ หยุดทักท้วงว่าฉันผิดอะไร เพราะยิ่งเงียบเขาจะยิ่งคิดถึงค่ะ สร้างชีวิตใหม่ที่เขาเข้าไม่ถึง โพสต์สิ่งที่คุณทำกับตัวเองสนุกนะคะ มีความสุข มีชีวิตที่มั่นใจ มันจะทำให้เขาเห็นว่าคุณไม่ง้อเขาเลย อย่าลงโทษตัวเองด้วยการลดคุณค่าตัวเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองในเวอร์ชั่นที่เขาเคารพ มันคือบทแก้แค้นที่งดงามที่สุดค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากเป็นผู้หญิงที่ทรงพลัง มีเสน่ห์ทรงพลังดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ สำหรับผู้หญิงที่พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กลับมารักตัวเอง เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองอย่างมีคุณค่าและทรงพลัง โค้ชมีอีบุ๊กนะคะ เสน่ห์พลังผู้หญิงดึงดูดค่ะ วันนี้ยังอยู่ในราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะ 1,200 บาท จากราคาเต็ม 3,900 บาท ถ้าสนใจทักแชทไปได้เลยนะคะที่ Line @coachannie ทีมงานรอตอบคุณอยู่นะคะ ทักไปได้เลยเพราะว่าราคามันจะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือโอนเงินได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ coach annie แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย